ค่ะช่วงนี้หลายคนก็อยากที่จะเดินทางไปประเทศลาวโดยที่เป็นนั่งรถไฟนะคะช่วงนี้กำลังมาแรงแล้ววันนี้ Chill Travel นะคะได้มาพูดคุยกับคุณนกแก้วนะคะซึ่งเป็นผู้ดูแลเส้นทางทริปลาวให้กับทาง Chill Travel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทริปนี้เดินทางทั้งหมดกี่วันคะคุณนกแก้ว
ทั้งหมด สาม วันสองคืน
สองคืนเริ่มต้นที่ขึ้นเครื่องจากดอนเมืองใช่ไหมคะแก้ว
คือดอนเมืองใช่ค่ะพอไปลงที่อุดรปุ๊บก็จะมีรถบัสค่ะของลาวเลย
เป็นระบัส
จากอุดรเราก็จะมุ่งหน้าสู่หนองคายนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปที่หน้าด่าน
อืม
จากตมไทยปุ๊บก็คือรถบัสเราก็ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
เข้าสู่ด่านลาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวิ่งเข้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์เพื่อที่จะไปรับประทานอาหารมื้อกลางวันกันก่อนค่ะ
ฮะ อืม อันนี้เป็นมื้อแรกของทริปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราทานเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มโปรแกรมท่องเที่ยวค่ะเริ่มต้นที่พิพิธภัณฑ์หอพระแก้วที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตค่ะ
ค่ะ อะไรบ้างคะ อ่าค่ะ
ต่อไปก็เป็นวัดศรีเมืองนะคะ
ค่ะ
เหมือนศาลหลักบ้านหลักเมืองอะค่ะ แล้วก็ไปประตูชัย เป็นไฮไลท์หลักเด่นสง่าอยู่ใจกลางเมืองเลย
อืม
แล้วก็ที่สุดท้ายก็คือพระธาตุหลวงที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญ
อืม
ถ้าใครเชื่อเรื่องพญานาคเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะมีทางลงไปยังเมืองบาดาลด้วยนะคะอันนี้ก็
เขาไปขออะไรกันคะ <laughs>
ขอหวยสิคะ <laughs> เราก็พาลูกค้าไปนิดนึงเพราะว่า
ค่ะอ่าฮะ
ไม่อยู่ในเส้นทาง เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นไฮไลท์หลักเราพยายาม present ให้กับลูกค้าเราเลย
เที่ยวเวียงจันทน์เสร็จแล้วก็มาถึงไฮไลท์ครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เราก็จะพาลูกทัวร์ของเราไปนั่งรถไฟความเร็วสูงค่ะ เราออกรอบสี่โมงเย็นจากเวียงจันทน์ไปหลวงพระบาง เราใช้เวลาในการนั่งรถไฟจริงๆก็คือหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีค่ะ
หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีอ่าฮะ
แต่แบบด้วยความที่มันนิ่งแล้วมันก็เป็นความเร็วที่สม่ำเสมอรวมถึงธรรมชาติบรรยากาศข้างทางที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยต้นไม้สีเขียว
ค่ะ
เป็นชั่วโมงห้าสิบแบบที่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ และเราก็เดินทางสู่เมืองหลวงพระบางซึ่งเป็นเมือง slow life ในฝันของใครหลายคน
ใช่ค่ะ พอไปถึงตรงนั้นแล้วนะคะ เราก็จะมีรถตู้มารอรับ
ค่ะ
จากตรงสถานีรถไฟเราจะพาพี่ๆไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารค่ะ
อืม
พอทานข้าวเสร็จเราต้องไปเดินย่อยนิดนึงค่ะ
อืม ค่ะ
เราจะพาลูกทัวร์ของเราไปเดินที่ตลาดมืดค่ะ เป็นศูนย์รวมของฝาก
ค่ะ
จะมียาวตลอดแนวเป็นกิโลเลยค่ะ
อืม ค่ะ
รวมถึงอาหารการกิน ใครที่อยากจะทานของแบบ local ท้องถิ่น
อือฮึ
เขามีทุกสไตล์ของกินก็คือจะหลากหลาย แล้วเราค่อยไปนอนกันนะคะ ที่พักของเราก็จะเป็นสี่ดาวทั้งหมดเลยสะอาดสะดวกแล้วก็ไม่ไกลจากตลาดกลางคืนค่ะ
ค่ะ
สามารถเดินออกมาเที่ยวได้
อืม ตื่นมาเช้าวันที่สองไปทำบุญก่อน
ไปตักบาตรข้าวเหนียว
อ๋อ
เป็นประเพณีดั้งเดิมที่สืบต่อกันมายาวนานแล้วค่ะ
ค่ะ
ทางทัวร์ของเราก็จะมีข้าวเหนียวให้กับลูกค้าหนึ่งกระติบค่ะ อันนี้เป็นบริการจากทัวร์แล้ว
หนึ่งกระติบ
ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะคอยเก็บบรรยากาศ แล้วก็ถ่ายวิดีโอถ่ายบรรยากาศเนี่ยค่ะ ให้ลูกทัวร์เราด้วยพอใส่บาตรเสร็จปุ๊บเราก็จะให้รถตู้มารับลูกทัวร์เราแล้วก็นั่งไปสามนาที
อืม ค่ะ อืม
ไปลงที่หน้าตลาดเช้าค่ะไปเดินก่อนเพราะว่าตลาดเช้าของกินแบบเลิศมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็จะแนะนำลูกค้าเราว่าในตลาดมีอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ
<chuckles> ค่ะ อะฮะ ค่ะ
local ท้องถิ่นพอเดินช้อปปิ้งเสร็จแล้วรถตู้ก็จะมารับทุกท่านกลับไปโรงแรมค่ะถ้าไหนใครจะอาบน้ำก่อนก็ได้ถ้าไหนใครจะทานก่อนก็ได้เราจะให้เวลาลูกทัวร์เราค่ะแล้วค่อยนัดรวมพลกันอีกครั้งหนึ่งที่หน้าล็อบบี้เพื่อที่จะไปเที่ยวต่อค่ะ
อา อืม ค่ะ ค่ะ อืม เราเช็กเอาต์เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะที่ต่อไปก็คือห้านาทีถึงนะคะ
นั่นก็คือ ค่ะค่ะ
เราจะพาพี่ๆไปที่พระราชวังเก่าก่อนเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วก็พาไปที่พระธาตุภูสีด้านบนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วที่สำคัญเห็นวิวเมืองของหลวงพระบางทั้งหมดเลยค่ะถ่ายรูปออกมาได้สวยมากนะคะแล้วเราก็จะไปต่อที่วัดเชียงทองเป็นวัดที่ใช้ประกอบพิธีในการส่งน้ำพระบาง
อืม อื ม ค่ะค่ะ อืม อ๋อ อืมค่ะ อือฮึ
นะคะแล้วเสร็จแล้วก็จะไปที่วัดวิชุนพระธาตุหมากมู
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จะพาไปทานข้าวต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกมื้อสี่ท่านต่อหนึ่งเซตมีอาหารมีผลไม้มีเครื่องดื่มตลอดพอทานข้าวเสร็จแล้วเราจะพาลูกทัวร์เราไปที่น้ำตกตาดกวางสีสวยมากๆค่ะน้ำตกเป็นสีฟ้าตลอดแล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็ช่วงนี้น้ำเยอะถ่ายรูปออกมาสวยมากเป็นละอองน้ำเป็น
อืม งี้ ค่ะ อืม ตอนนี้เป็นอืม ค่ะ อืม
background ข้างหลังนะคะแล้วก็เล่นน้ำได้ด้วยไม่อันตรายมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล้วก็มีจุดเล่นน้ำค่อนข้างเยอะไปแล้วเราให้เต็มที่เลยก็ประมาณสองชั่วโมงค่ะเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเยอะๆค่ะถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆค่ะแล้วเราก็จะไปที่สถานีรถไฟกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อะฮะ ก็นั่งรถไฟ
รอบหกโมง
อือฮึ
ก็ประมาณห้าสิบนาทีค่ะไปที่วังเวียงเราก็จะไปที่โรงแรมอินทิราไปถึงแล้วปุ๊บก็จะให้ลูกทัวร์เนี่ยไปทานอาหารเลยเป็นแบบเซตโต๊ะเหมือนกันสี่ท่านต่อหนึ่งเซตลูกทัวร์ทานข้าวเสร็จขึ้นมารับคีย์การ์ดกับน้องแก้วแล้วก็
อืม ค่ะอืม อืม ค่ะ
ขึ้นลิฟต์เข้าห้องพักได้เลยค่ะห้องพักใหม่สะอาดสี่ดาววิวด้านหลังเป็นแม่น้ำซองโรงแรมติดแม่น้ำซองแม่น้ำสายหลักของวังเวียงแล้ว background ด้านหลังคือภูเขาที่มีปุยเมฆ
อืม ที่วังเวียง แม่น้ำซองอืม ค่ะ อืม โอ้โฮ <chuckles>
บรรยากาศดีค่ะวังเวียงเป็นเมืองตากอากาศ
สวยมาก
เราก็จะพาท่องเที่ยวตามโปรแกรมหลักๆของเราก็จะนัดลูกทัวร์ประมาณหกโมงครึ่งให้รถตู้ลงไปส่งที่ท่าเรือก็ไปล่องเรือเรือก็จะให้นั่งลำละสองท่าน
ค่ะ ค่ะ โอ
วี ไอพีเลย
้เป็นหางยาว
ถูกต้องก็ล่องไปแล้วก็ล่องกลับมาค่ะชมบรรยากาศของแม่น้ำซองพอล่องกลับมาเสร็จแล้วรถตู้ก็จะกลับไปส่งที่โรงแรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ลูกทัวร์ของเราได้ไปทานอาหารไปอาบน้ำไปเก็บกระเป๋าสัมภาระก่อน
จากนั้นเราเดินทางไปไหนต่อคะคุณนกแก้ว
ก็ไปเที่ยวที่บูรากูลค่ะนั่นก็ธรรมชาติบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาข้างหลังน้ำสีฟ้าๆนั่งแบบชิลๆอะไรตรงนั้นนะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยนจากรถตู้ไปเป็นรถบัสเดินทางเข้าสู่เวียงจันทน์ประมาณชั่วโมงครึ่งไปรับประทานอาหารมื้อกลางวัน
ค่ะ อืมค่ะ อื ม ค่ะ จากนั้นก็ ข้ามด่านกลับมาสู่ไทย
รถบัสก็ส่งที่สนามบินอุดรเลยค่ะรถบัสลาวได้ละค่ะไม่ต้องเปลี่ยนรถผ่านด่านก็
ค่ะ อา
วี ไอ พี ใช้พาสปอร์ตอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ แล้วก็เตรียมขึ้นเครื่องเข้าสู่กรุงเทพอืม
ใช่ค่ะก็กรุ๊ปของเราจะจัดไซส์ประมาณสิบหกท่านเป็นแบบไปเที่ยวประเทศที่แบบมัน
อา ค่ะ
slow life คนไม่เยอะลูกทัวร์ก็ไม่เยอะไปเที่ยวแบบชิลๆอะค่ะแบบนั้นได้เลยค่ะช่วงนี้ใครที่ตัดสินใจไปเที่ยวไปได้เลยค่ะเพราะว่าประเทศลาวไม่ต้องใช้เอกสารอะไรแล้วนะคะคือพาสปอร์ตเล่มเดียวเดินชิลๆไปเที่ยวกับทางเราได้เลยค่ะก็
อะฮะ อืม ๆ ค่ะ อา ค่ะ อือฮึ อา เรื่อง ตม. ต่าง ๆอา
เราดำเนินการให้หมดเลยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรา
ค่ะ อะฮะ
นอกจากไกด์สองคนที่เป็นไกด์ท้องถิ่นกับน้องแก้วที่เป็นหัวหน้าทัวร์แล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่หน้าด่านคอยช่วยดำเนินการในเรื่องของเอกสารแล้วก็เราเลือกเป็นรถบัสของประเทศลาวเลยมารับที่สนามบินอุดรที่บ้านเรา
อืม ค่ะ อืม อะฮะ อื มค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนรถที่สนามบินอุดรแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนที่หน้าด่านเป็นรถลาวอีกรอบหนึ่งสะดวกสบายเก็บกระเป๋าทีเดียวแล้วก็เลือกที่นั่งได้เลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ อา
ก็สำหรับลาวเหนือหลวงพระบางนะคะถ้าอยากทานหรูอยู่สบายนะคะไปท่องเที่ยวกับเราได้นะคะสนใจจองทัวร์ติดต่อมาทางชิลทราเวลได้เลยนะคะ
ชิลทราเวลค่ะ